ประการแรกทีเดียวต้องเน้นว่าไม่ใช่ยานะครับเราแก้ไขไม่ได้แก้ไขปัญหาของโรคโดยตรงไม่ได้กินเข้าไปแล้วก็ไปจัดการกับโรคเลย แต่เรากินเข้าไปแล้ว ให้มันไปสร้างพลังให้กับร่างกาย แล้วร่างกายก็จะแก้ปัญหาความผิดปกติ จากธรรมชาติให้กลับสู่ความแข็งแรงตามธรรมชาตินั่นเอง หลักการจัดการกับปัญหาตรงนี้ติดแตกต่างจากหลักการของแพทย์กระแสหลักโดยสิ้นเชิงนะครับ แพทย์กระแสหลักหวังผลที่ให้มันจัดการเร็วๆนะครับแล้วมีผลข้างเคียงยังไงแล้วค่อยมาแก้ผลข้างเคียง ของเราไม่ใช่ ของเราต้องการใช้ธรรมชาติที่มีอยู่แล้วนี่ซึ่งทำให้คนเรามีอายุยืนอยู่มาเป็นหลายร้อยหลายพันปีนี่นะครับ จัดการกับปัญหาด้วยธรรมชาติของเราเนี่ยให้มันสร้างธรรมชาติแล้วก็ค่อยๆจัดการกับปัญหาด้วยวิธีการที่ไม่รุนแรง ที่เหมาะสมแล้วที่สำคัญที่สุดคือไม่เป็นอันตราย ใช้แล้วไม่ได้แก้ปัญหาหนึ่งแต่ไปสร้างปัญหาหนึ่งนะครับของเราใช้แล้วแก้ปัญหาหนึ่งแล้วก็อาจจะมีผลดีกับการจัดการปัญหาอีกปัญหาหนึ่งด้วยเนื่องจากเรา จัดการกับปัญหาเหล่านั้นด้วยวิธีการธรรมชาตินะครับ ก็ประการแรกทีเดียวนะครับ เรามังคุดเสริมฤทธิ์ป้องกันและบำบัดเนื้อร้ายได้ผลนะครับมังคุดเสริมฤทธิ์บำบัดเนื้อร้ายช่วยย้อนวัยชะลอวัยด้วย มังคุดเสริมฤทธิ์ย้อนวัยโดยไม่เป็นเสี่ยงไม่เสี่ยงเป็นเนื้อร้ายนะครับ ป้องกันและบำบัดเนื้อร้ายได้ผลตัวเนี้ยไอ้คำว่าได้ผลนะฮะ เวลาจะพูดตรงนี้ต้องมีข้อมูลยืนยันชัดเจน เพราะถ้าไม่มีข้อมูลยืนยันชัดเจนแล้วพูดไปสร้างความเข้าใจที่มันผิดเพี้ยนไปแล้วเราจะทำบาปนะฮะโดยที่ทุกคนเข้ามาใช้ของเราแล้วก็หวังว่ามันจะป้องกันได้ แต่เมื่อเรามีงานวิจัยชัดเจนมีผลการวิจัยชัดเจน แล้วเราทำได้ เราพูดด้วยความมั่นใจแล้วก็เชื่อว่าเราจะช่วยคนนะครับ เช่นเดียวกัน เราบำบัดเนื้อร้ายแล้วก็ทำให้ย้อนวัยได้ด้วย ในขณะที่บำบัดเนื้อร้ายเนี่ย โดยทั่วไปแล้วทุกคนจะคิดว่าไอ้แพทย์กระแสหลักมันบำบัดเนื้อร้ายมีผลข้างเคียงเยอะแยะเลย มีผลข้างเคียงจากเราด้วยไหม เราจะบอกว่าเราไม่มีนะฮะนอกจากเนื้อร้ายหายไปแล้ว คุณใช้แล้วร่างกายคุณกลับมาย้อนวัยชะลอวัยด้วยเป็นไปได้เหรอนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ผมประกาศว่าเราเป็นไปได้แล้วเราก็อาจจะเป็น กลุ่มนักวิทยาศาสตร์กลุ่มเดียวนะครับที่ทำตรงนี้ได้ แล้วก็มังคุดเสริมฤทธิ์ย้อนวัยทำให้ย้อนวัยโดยไม่เสี่ยงเป็นมะเร็ง คนก็กลัวกันย้อนวัยแล้ว มันไปทำให้เซลล์เนื้อร้ายเนี่ย มันย้อนวัยด้วยไหม ถ้าทำเช่นนั้น เราก็จะมีโอกาสเป็นเนื้อร้ายได้มากขึ้น ผมวันนี้ผมจะประกาศว่าเราได้พิมพ์งานเผยแพร่ไปแล้วในภาษานานาชาตินะครับ เราทำให้ย้อนวัยได้โดยไม่เป็นเสี่ยงโดยไม่เสี่ยงเป็นเนื้อร้ายนะครับประการแรกทีเดียว มาตก ขึ้นมาที่ว่าเราป้องกันและบำบัดเนื้อร้ายได้ผลนะครับ เอกสารตรงนี้เป็น งานพิมพ์เผยแพร่ในวารสารนานาชาติ Chemical Immunology and Research นะครับ จริงๆควรจะมีการพิมพ์เผยแพร่ อีก2วันข้างหน้าวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่14อีก3วันนะฮะงานนี้จะพิมพ์เผยแพร่แต่ตอนนี้เรารับข้อมูลแล้วเขาเขียนไว้แล้วครับจะมีการพิมพ์แพร่วันที่7เพราะท่านที่ ชมอยู่ที่บ้าน ก็เป็นการรับข่าวที่ก่อนวัยก่อนเวลานะครับ จั่วหัวว่าการรักษาเนื้อร้ายที่มีประสิทธิภาพและการป้องกัน ด้วยพืชกินได้นะครับ โดยใช้ภูมิคุ้มกันจากพืชกินได้นะครับ แล้ว นักวิทยาศาสตร์ที่ทำตรงนี้ก็คือนักวิทยาศาสตร์ของเรานะครับ และ abstract คือบทคัดย่อตรงนี้ก็เขียนไว้ชัดแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นทะเบียนกับอย.นะครับ แล้วก็พัฒนาขึ้นมาเพื่อจัดการกับปัญหาตรงนี้โดยตรงนะครับโอเค ขอเข้าเรื่องเลยนะครับในเอกสารเนี้ย เราก็บอกว่าที่เราเข้ามาทำตรงนี้ก็เพราะว่าผู้ป่วยเนื้อร้ายมันเพิ่มขึ้น ทุกวัน ปัจจุบันแล้วก็สถิติบอกว่าทุก2คนในชีวิตเนี่ยจะมีโอกาสเป็นเนื้อร้าย1คนครับในชีวิตของคน ทุกคนนะครับ จาก2คนจะมีเนื้อร้ายเป็นเนื้อร้ายได้1คนซึ่งเป็นสถิติที่เยอะมากนะคนครึ่งโลกเลยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นข้อ น่ากังวลอย่างยิ่ง และ เราจะเป็น1ใน2คนนั้นไหม เราจะเป็นแน่ถ้าเราเป็นคนที่ มีกรรมพันธุ์เป็นเนื้อร้าย หมายความว่าญาติโกโหติกาในบ้านเราเนี่ยเป็นมะเร็งนะครับโอกาสที่เราเป็น1ใน2คนมันก็จะมากขึ้นถึง3เท่าอีก 30% นะครับ และ เคยฉีดวัคซีนมาแล้วมาไหม นะ ปัจจุบันนี้มีข้อมูลยืนยันว่าใครที่ฉีด mRNA จะมีโอกาสเสียชีวิตจากเนื้อร้ายเพิ่มขึ้น ก็มีการถกเถียงกันนะครับ งานวิจัยที่ญี่ปุ่นที่เกี่ยวกับเรื่องนี้พิมพ์เผยแพร่ไปแล้วก็มีการพยายามออกมาคัดค้านให้หยุดการตีพิมพ์ให้ถอดออกไปนะครับเขาก็ในที่สุดก็ตัวนี้ก็ถอดออกไปแต่ข้อความนั้นยังอยู่ขณะเดียวกัน นักวิจัยเหล่านี้ก็บอกว่าไม่เห็นด้วยกับการถอดว่าเป็นเรื่องจริง แต่มีอิทธิพลที่พยายามทำให้ถอดเรื่องนี้ออกว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยทำให้เกิดเนื้อร้ายจริงๆแล้วผมก็ยืนยันจากประสบการณ์ของเราเองครับมันทำอย่างนั้นจริงๆจากการที่ดูแลผู้ที่มีปัญหาใน 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับมันทำเช่นนั้นจริงๆแม้แต่คนที่เป็น โดยเฉพาะยิ่งผู้ที่ติดเชื้อ HIV นะครับ คนที่กำลังจะหายแล้ว อาการรุนแรงขึ้นอย่างชัดเจนนะแล้วบางรายก็เสียชีวิตเลยนะครับ ขอยืนยันจากประสบการณ์ผมเองจะจับผมไปติดตารางหรือยังไงฟ้องร้องผมผมก็ยืนยันผมมีข้อมูลเหล่านี้อยู่ชัดเจนนะครับโอเค แล้วก็ คนที่อายุมากโอกาสของการเสียชีวิตก็มากขึ้นอันนี้ก็ไม่ได้แปลกใจนะครับ เพราะว่าก็เป็นที่รู้กันว่า ปัจจุบันเนี้ย รุ่นราวคราวเดียวกันที่อายุ 50-60 เสียชีวิตเร็วมากแล้วส่วนใหญ่แล้วก็มาจากการเป็นเนื้อร้ายนะครับ สถิติใน สำนักงาน สุขภาพแห่งชาติ NIH ของอเมริกานะครับเขียนไว้อย่างนี้ครับมีภาพไว้อย่างนี้นะครับนี่คือจำนวน การโอกาสของการเป็นเนื้อร้าย เพิ่มขึ้นตามอายุเพิ่มขึ้นตามอายุจนเรื่องประมาณ84นะครับ80 84นี่สูงสุด หลังจากนี้ก็คงจะเสียชีวิตไปหมดแล้วนะครับก็คือ สูงสุดก็คือ84นะ น้อยๆก็จะอายุน้อยๆก็จะเป็นน้อยนะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันสังคมเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ สิ่งเหล่านี้เราไม่สามารถที่จะไม่แก่ลงได้เนาะ ทุกวันเราก็ มีโอกาสเพิ่มเป็นเนื้อร้ายมากขึ้นมากขึ้น เพราะข้อมูลที่ว่า เรา มีกรรมพันธุ์เป็นเนื้อร้าย ฉีดวัคซีนไปแล้ว อายุมากขึ้น สิ่งเหล่านี้เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อหลีกเลี่ยงไม่ได้โอกาสของเราที่จะเสียชีวิตจากเนื้อร้ายมันก็ยิ่งมีมากขึ้น แล้วเราจะทำได้ยังไงนะเราก็จะออกกำลังกายดูแลเรื่องอาหารมันนั่นเป็นเรื่องปกติ แต่ดูแล้วทำตรงนั้นแล้วเราก็ยังไม่สามารถเลี่ยง โอกาสของการเป็นเนื้อร้าย ให้เป็น1 ใน 3 คนได้วิธีการที่เราจะต้องทำก็คือหาช่องทางพิเศษวิธีการพิเศษครับ เราเองที่มีวิจัยเรื่องนี้แล้วก็ดูแลผู้ป่วยเนื้อร้ายมาตลอด10 กว่าปีเกือบ20 ปี โดยใช้มังคุดเสริมฤทธิ์ เราก็เข้าใจว่า มั่นใจว่าเราสามารถใช้มังคุดเสริมฤทธิ์ ปรับสูตรขึ้นมาแล้วใช้ป้องกันได้ ให้กับคนที่กลัวจะเสียชีวิตจากเนื้อร้ายได้คือในสุดจะเสียชีวิตแหละแต่ขอให้อย่าเสียชีวิตจากเนื้อร้ายซึ่งมันจะเร็วกว่าและทรมานกว่า อาการอื่นๆนะครับ เราพัฒนาสูตรที่เราเรียกว่ากินกันมะนะครับกินกันมะ แล้วก็มีการทดสอบในอาสาสมัครนะครับคนที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ กราฟที่เห็นสีน้ำเงินสีแดงสีเขียวคือคนที่มีภูมิคุ้มกัน น้อยภูมิคุ้มกันต่ำสัปดาห์ที่1 2 3 4เห็นว่า เซลล์เม็ดเลือดขาว ที่มีกราฟเพิ่มขึ้นเนี่ยจำนวนเพิ่มขึ้นทุกๆสัปดาห์1สัปดาห์2สัปดาห์4สัปดาห์เพราะฉะนั้นโอกาสของภูมิคุ้มกันมีเพิ่มมากขึ้น ก็ตาม จำนวนสัปดาห์ที่ใช้แคปซูลนี้ของเราเพราะยืนยันชัดเจนว่าเรา เพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับผู้ที่ภูมิคุ้มกันต่ำเพราะฉะนั้นมังคุดเสริมฤทธิ์ของเรา3แคปซูลต่อวันเนี่ย ลดความเสี่ยงของการเกิดเนื้อร้ายแน่นอน แน่นอนแน่นอนที่สุดแน่นอน 100% 1000% นะครับ วิทยาศาสตร์โกหกไม่ได้นะครับ และในอาสาสมัครที่เข้ามาใช้ จำนวนทั้งหมดนะครับ ก็เมื่อวัดจำนวนเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกัน แล้วก็ killer T cell นะครับ เราก็จะพบว่ามันมีการเพิ่มขึ้น อย่างชัดเจนตามนี้นะครับเม็ดเลือดขาวก่อนนะครับเพิ่มขึ้น 2.1% ในเวลา 4 สัปดาห์เม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้น 15.7% สูงมากนะครับ10ในเวลา 4 สัปดาห์และ CD4 เม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันที่มีอยู่ร่างกายของเรา ประสิทธิภาพสูงมาก มีเพิ่มขึ้นถึง 16.2% และ Killer T cell ตัวนี้คือตัวพระเอก ที่วิ่งไล่ฆ่าเซลล์เนื้อร้ายโดยการมุ่งเป้า โดยไม่แตะเซลล์ปกติเลย มันเพิ่มขึ้นถึง 27.4% นึกดูว่าในร่างกายของเราถ้ามีเม็ดเลือดขาวเหล่านี้เพิ่มขึ้น เราจะมีโอกาสเสี่ยงต่อเป็นเนื้อร้ายไหมแน่นอนมันลดลงชัดเจนนะครับแล้วก็ถ้าเป็นแล้ว เรามี killer T cell เพิ่มขึ้นมาด้วย ถ้าเป็นแล้วโอกาสของเซลล์เนื้อร้ายนั้นจะถูกฆ่าด้วย killer T cell มีไหมมีเพิ่มขึ้นถึง 27.4% เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นข้อมูลที่เราอยากจะเผยแพร่ว่าสูตรกินกันมะ สูตรภูมิคุ้มกันเสริมฤทธิ์ของเราเนี่ย มังคุดเสริมฤทธิ์ของเราเนี่ย สูตรกินกันมะเนี่ยทำเช่นนั้นได้จริงๆนะครับในขณะเดียวกันเมื่อเราวัดเม็ดเลือดขาวแล้วเราก็จะดูว่าเทโลเมียร์ดูซิว่าในระหว่างนี้ที่ใช้เนี่ยมีการย้อนวัยชะลอวัยของคนที่กินแคปซูลนี้ไหมก็พบว่า มีเทโลเมียร์ยาวขึ้นถึง 176 base pair ในเวลา 10 สัปดาห์ เทียบเท่ากับการย้อนวัย เฉลี่ยนะครับในกลุ่มทั้งหมด 2.5 ปี ใช้แคปซูลกินกันมะ 3 แคปซูลต่อวัน เป็นเวลา 4 สัปดาห์ ย้อนวัยได้ 2.5 ปี แล้วก็ยังมี เซลล์เม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นอย่างเนี้ย ราคามันจะเท่าไหร่กันเนี่ยนะแคปซูลนี่ควรจะเป็นพันนะ ตามมูลค่า ทางสุขภาพของเนี่ย มูลค่ามันจะต้องสูงมากนะครับ ถ้าผม ทำจากบริษัทยาเนาะ ผมสามารถ ใช้ข้อมูลของ อิทธิพลของบริษัทยาแล้วก็บอกให้ เครือข่ายทางสาธารณสุขยอมรับในสิ่งที่ผมพูดได้ เพราะฉะนั้นเราจะสามารถขายได้ เม็ดละพันก็ยังได้นะ แต่เราเป็นนักวิทยาศาสตร์บ้านนอกครับ อยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดครับ <laughs> อยู่เชียงใหม่นะ แล้วก็ไม่มีอิทธิพลของบริษัทยามาสนับสนุนผมตรงกันข้ามเราก็พยายามที่ต่อสู้กับอิทธิพลบริษัทยาซึ่งมาทำให้เราไม่สามารถทำตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการให้มีการใช้ในปริมาณในจำนวนคนจำนวนมากๆเพราะฉะนั้นเราก็เลย ให้ มีการพัฒนาให้ราคามันต่ำลงที่สามารถใช้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ใช้อยู่ 3 แคปซูลต่อวันครับ นอกจากนี้นอกจากกระตุ้นเซลล์เม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันแล้ว เราก็มีข้อมูลยืนยันว่าแคปซูลเนี่ยเรามีการกระตุ้นฤทธิ์ที่เกิดขึ้น จากวิทยาศาสตร์ที่ ได้รับรางวัลโนเบล ในปี 2016 นะครับคือเกิด autophagy autophagy คืออะไร เป็นกระบวนการที่เซลล์ที่กำลังกลายพันธุ์ กำลังเสื่อมกำลังกลายพันธุ์กำลังกลายเป็นเซลล์เนื้อร้าย จะถูกกลืนกิน แล้วไอ้องคาพยพภายในเซลล์นั้นน่ะก็ถูกชิ้นส่วนนั้นน่ะก็ถูกนำไปสร้างเซลล์ใหม่ มันจะไม่มีเซลล์เนื้อร้ายเกิดขึ้นกลายเป็นเซลล์ที่แข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้น มังคุดเสริมฤทธิ์กระตุ้น autophagy ก็ทำให้ป้องกันมะเร็งได้ก่อนที่เซลล์มะเร็งจะเกิด แล้วเรายืนยันตรงนี้เนื่องจากว่า อาจารย์รมิดาวัฒนาโภคาสิน ตรวจเลือดของอาสาสมัครที่ใช้ตรงนี้แล้วก็พบว่ามีโปรตีน ATG42 ซึ่งเกิดขึ้นในกระบวนการ autophagy เนี่ยเพิ่มขึ้นจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นมังคุดเสริมฤทธิ์สูตรกินกันมะ กระตุ้น T เซลล์แล้วกระตุ้น autophagy ด้วย ครับ ก็กันเนื้อร้ายอายุยืนสุขภาพแข็งแรงขึ้นนะครับ ใช้วันละ 1 ครั้ง 3 แคปซูลนะครับ ครับนอกจากที่กินกันมะเนี่ย จะป้องกันการ เป็นเนื้อร้าย เรายังสามารถที่จะ ลดปัญหาซึ่งเกิดขึ้นจากการที่ร่างกายมีเซลล์ผิดปกตินะฮะเกิดขึ้นในร่างกายก็คือ สามารถป้องกันการติดเชื้อ ต่างๆไม่ว่าเป็นเชื้อราแบคทีเรียนะครับ สามารถป้องกันเชื้อไวรัสทุกชนิด ไม่ว่า HIV เชื้อหวัดโควิด -19 นะ Mpox ก็คือฝีดาษลิง Dengue fever ก็คือไข้เลือดออกนะครับเพราะฉะนั้นกินกันมะ ทำให้ลดความเสี่ยงต่อการเกิดเนื้อร้ายแล้วยังลดความเสี่ยงจาก โรคเหล่านี้ ปัจจุบันพอมีโรคอะไรระบาด ก็มีการปลุกระดมให้ไปฉีดวัคซีนนะครับ เวลาฉีดวัคซีน ตอนนี้เราเริ่มเกรงๆกันแล้วฉีดแล้วมีปัญหาหรือเปล่า ผมก็จะเรียนว่า วัคซีนที่ฉีดทุกครั้งเนี่ยมันจะทำให้ immunity คือ T cell ของเราลดลงนะครับเพราะเป็นการกระตุ้น B cell T cell ของเราลดลงเมื่อ T cell ของเราลดลงโอกาสของการติดเชื้อเหล่านี้ก็จะมีมากขึ้น เสี่ยงไหมครับ อันนี้ก็แน่นอนเดี๋ยวที่ผ่านมาจากการฉีดวัคซีนโควิด จึงได้มีผลข้างเคียงเกิดขึ้นมากมายนะครับ โอเค เมื่อเรารู้เช่นนี้แล้ว แล้วเรารู้ว่าไอ้กินกันมะเนี่ย มีคุณสมบัติกว้างขวางอย่างนี้ แล้วก็แถมยังทำให้ย้อนวัยได้ด้วย กินกันไหมนะกินกันไหมวันละ3แคปซูลเนี่ยครับนะครับ นอกจากนี้ครับ อาการที่เป็นกันมากเลย 16% ของคนนะคนไทยแพ้อากาศนะครับ ตรงนี้ถ้ากินกันมะภายใน1สัปดาห์ครับ ทุกคนอาการนี้จะหายไปเลย ปลิดทิ้งไปเลย แล้วนานมากกว่ามันจะกลับมาอีกที แต่แน่นะ เราต้องพยายามหลีกเลี่ยงสิ่งเร้าด้วยครับซิสครับ ซึ่งอาจจะมีโอกาสกลายเป็นเซลล์เนื้อร้าย ก็จะถูกลดปัญหาไปด้วยครับ